สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวเนาะครับ เป็นข่าวของทางบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สู่ฟังเด้อครับ เว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ FC อีกฝั่งไม่พอใจ บุกเพจบอสบิ๊ก ประชดด่าแบบนี้ ลั่นให้ฟรีก็ไม่ดู ป๊าดพี่น้อง แม่นเกิดประเด็นนี้หยังขึ้นอีกเนาะบัดทีนี้นะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผม กะคือว่าแบบนี้เนาะครับ เมื่อวานเนาะครับ ทางบอสบิ๊กนะครับ เพิ่นก็ได้มีการออกมาโพสต์เนาะครับพี่น้องนะครับ แล้วก็คือเป็นการโปรโมทนะครับ กลุ่มปิดของเพิ่นนะครับ กลุ่มปิด ขออภัยครับ กลุ่มปิดนะครับ EP 45 นะครับ ซึ่งเพิ่นสิมีการเล่นมีการแสดงนะครับ ก็คือวันที่ 28 เมษายนนะครับพี่น้อง บัตรกะ 129 บาทนะครับ คือเก่านั่นแหละครับพี่น้อง พอ FC หลายๆ คนหลายๆ ท่านเห็นแม่นบ่ครับ ก็เข้าไปคอมเมนต์ ไปให้กำลังใจนะครับ กับทางบอสบิ๊ก กับทางค่ายโตเกียวมิวสิกนั่นแหละครับ นะครับผม แต่ว่านะครับ มี FC ท่านหนึ่งพี่น้องนะครับ บ่รู้ว่าเป็น FC ฝั่งไหนนะครับผม บ่รู้ว่าบ่พอใจหรือว่าโกรธแค้นอิหยังให้บอสบิ๊กนะครับพี่น้อง เพิ่นเข้ามาคอมเมนต์ครับนะครับ บอกว่าฟรีก็ไม่ดู ว่าซั่นครับพี่น้องนะครับ เข้ามาประชดเข้ามาว่าเนาะครับ หลังจากนั้นนะครับ ทางเพจยายแบมแบมนะครับ เพิ่นก็เลยเอาประเด็นนี้ไปโพสต์นะครับพี่น้อง ก่อนอื่นขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารนะครับ จากเพจยายแบมแบมนะครับพี่น้อง เพิ่นโพสต์ว่า คนเรานี่ก็แปลกนะ เขาทำอะไรก็ไม่ชอบ แต่ก็ยังมาเม้นว่าไม่ดู ไม่ชอบไม่ดูก็เลื่อนผ่านแค่นั้นเอง สิทธิ์ของเธอจ้า แต่สำหรับทางนี้ 500 ก็ดูค่ะ มักไผมักมันนะครับ ถ้าชอบเหมือนกัน คนทั้งประเทศก็เอาผัวคนเดียวกันแล้วแหละนะครับผมพี่น้อง แล้วก็ฟาดกลับเลยนะครับ แน่นอนครับ หลังจากนั้นนะครับ FC ทางบอสบิ๊กนี่ฟาดกับ FC ท่านนี้เลยนะครับพี่น้องนะครับ ซึ่งบ่รู้ว่าเป็น FC ท่านใดบอกว่าฟรีก็ไม่ดูนะครับ เหมือนเขามาประชด เขามาแซะมาว่านั่นแหละครับพี่น้อง เดี๋ยวผมอ่านคอมเมนต์นะครับ บางท่านบางตอนสู่ฟังเนาะครับพี่น้อง ท่านแรกเข้ามาคอมเมนต์บอกว่า บ่เบิ่งคือเห็น 555 นะครับ ท่านต่อมานะครับ ท่านนี้บอกว่า เป็นพันกะเบิ่งค่ะ เพราะข่อยมักนะครับ FC ท่านต่อมานะครับ เพิ่นก็ฟาดกลับบอกว่า ไปเบิ่งแม่มึงนะครับ ถึงอยากเบิ่งพวกกูกะบ่ให้เบิ่งค่ะนะครับ แล้วก็อีกสองสามท่านพี่น้องนะครับ FC ท่านต่อมานะครับ ท่านนี้บอกว่า ขนาดไม่ดูยังเข้ามาเม้นเลย แปลว่าแอบดูตลอด สนใจเขาก็ไม่บอก 5555 นะครับ แล้วก็ท่านต่อมาก็คล้ายๆกันพี่น้อง ท่านนี้บอกว่า ไปดูแม่มึงค่ะ คนดูยิ่งน้อยอยู่นะครับ ก็บ่ฮู้ว่าแม่มึงนี่เป็นผู้ใดเนาะครับพี่น้อง ลาวบอกว่าไปดูแม่มึงค่ะ คนดูยิ่งน้อยอยู่นะครับ แล้วก็ท่านสุดท้ายนะครับ ท่านนี้บอกว่า ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านสิคะหนู อย่ามาเรียกร้องความสนใจค่ะ คนชอบก็มี คนชังก็มี นี่แหละกฎของมนุษย์ค่ะ อย่าปึกหลาย งึดค่ะ นะครับพี่น้อง ก็เรียกได้ว่า FC ของทางบอสบิ๊กกะฟาดกลับเลยเนาะครับพี่น้องนะครับ หลังจากมี FC นะครับ ก็บ่รู้ว่าเป็น FC ฝั่งใด เข้ามาแซะเข้ามาว่าเนาะครับ บอกว่าฟรีก็ไม่ดูนะครับผม ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเนาะครับ พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นจั่งใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผม มื้อนี้ผมเอาข่าวสารมาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเนาะครับ เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ